ใบงานที่ 8 สายอากาศรายคาบล็อก วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจหลักการในการทดสอบสายอากาศรายคาบล็อก 2. เพื่อศึกษาการออกแบบและสร้างสายอากาศรายคาบล็อก 3. เพื่อฝึกปฏิบัติการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการวัดสายอากาศรายคาบล็อก ต่อไปอุปกรณ์การทดลอง 1. สายอากาศรายคาบล็อก 2 ตัว 2. เครื่อง Network Analyzer VNA 2.0 1 เครื่อง 3. ชุด calibrate 4. หัว SMA 2 หัว และ 5. สายนำสัญญาณพร้อมเข้าหัว SMA 2 เส้น 6. ฐานวางการแพร่กระจายคลื่น 2 ตัว 7. คอมพิวเตอร์ 1 เครื่อง และต่อไปจะเป็นโครงสร้างสายอากาศรายคาบล็อก และนี่คือสูตรในการทำสายอากาศรายคาบล็อกนะครับ เมื่อหาค่าของสมการเสร็จแล้วให้นำค่ามาแทนในสมการ และทำการออกแบบสายอากาศ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการทำสายอากาศนะครับ เมื่อทำสายอากาศรายคาบล็อกเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการทดลอง ต่อไปทำการทดลองค่า S11 เลือกที่แถบสีแดง กด S11 เมื่อทำการเลือก S11 เสร็จแล้ว ให้เลื่อนแถบความถี่ไปที่ความถี่ที่เราต้องการ เมื่อเลื่อนไปยังความถี่ที่เราต้องการแล้ว สังเกตค่า S11 ตามลูกศรมุมซ้ายล่างได้เลยครับ และต่อไปจะเป็นการวัดค่า VSWR ให้เลือก SWR S11 ที่แถบด้านบน หลังจากนั้นสังเกตค่า VSWR ที่มุมซ้ายล่างเช่นเดิม ต่อไปจะเป็นการวัดค่า Impedance สังเกตที่มุมซ้ายบน เมื่อทำการวัดค่าทั้ง 3 เสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการวัดค่าในระนาบสนามไฟฟ้า และสนามแม่เหล็ก เมื่อวัดค่าระนาบสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กเสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการบันทึกผลลงตารางให้ครบทั้งหมด 360 องศา เมื่อครบแล้วเราจะนำค่าทั้งหมดมาพลอตกราฟดังนี้ เมื่อเราได้กราฟทั้งสองมาแล้ว ต่อไปเราจะทำการหามุมหลักและมุมกวาดของระนาบสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก เพื่อกรอกลงในตารางให้เรียบร้อย เมื่อกรอกค่าทั้งหมดลงในตาราง ต่อไปจะเป็นหาค่าอัตราการขยาย อันดับแรกการหาค่าอัตราการขยาย เราต้องทราบค่า d ในสมการก่อน ค่า d ในที่นี้คือความยาวของสายอากาศ เมื่อทราบค่าแล้วนำมาคำนวณในสูตร เมื่อได้ค่า r แล้ว ต่อไปเราจะนำค่า r มาแทนในสมการของการหา loss และการหา gain ในต่อไป Loss ที่คำนวณได้คือ 17.009 dB และ gain ที่เราคำนวณได้คือ 2.254 dBi เมื่อทำการคำนวณครบแล้วให้นำค่าทั้งหมดมาเติมลงในช่องว่าง และตอบคำถามท้ายบทให้เรียบร้อย ดังนี้ 1. ประโยชน์ของสายอากาศ ประโยชน์ของสายอากาศไร้คราบล็อกได้แก่ ขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ผลิตง่าย และต้นทุนต่ำ เหมาะกับการใช้งานในอุปกรณ์พกพา และการผลิตจำนวนมาก ใช้งานได้หลายความถี่ เช่น Wi-Fi และบลูทูธ ติดตั้งง่ายบนพื้นผิวเรียบหรือโค้ง 2. วิเคราะห์ผลการทดลอง เมื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติของสายอากาศในกรณีนี้ ยังไม่มีปรับจูน หรือมีปรับจูนแล้ว พบว่าค่าการสะท้อนกลับ S11 ลดลงจาก -3 dB เป็น -12 dB หลังจากการปรับจูน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสายอากาศนี้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน 3. สรุปผลการทดลอง การทดสอบสายอากาศไร้คราบล็อกแสดงให้เห็นว่าหลังจากการปรับจูน สายอากาศมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น ทั้งในแง่ของการลดการสะท้อนกลับ และการปรับปรุงค่า VSWR เพื่อให้ตรงกับความถี่เป้าหมาย นอกจากนี้ผลการวัดแบบ Far Field ชี้ให้เห็นว่าสายอากาศมีการกระจายคลื่นที่ดีมากขึ้นในทิศทางที่ต้องการ พร้อมกับค่าอัตราการขยายที่เหมาะสมกับการส่งสัญญาณ ขอบคุณครับ